ตำบลเวียงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางหรือว่าเป็นหัวแหวนของจังหวัดพะเยาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นจุดที่เป็นตัวเมืองเทศบาลพะเยานะครับแล้วก็ มีกวานพะเยาที่เป็นจุดโฟกัสคนทั่วๆประเทศเนี่ยก็จะรู้จักว่าจังหวัดพะเยาเนี่ยมีกวานพะเยานะครับซึ่งวิธีการที่จะเข้าถึงกวานพะเยาง่ายที่สุดก็คือเข้าผ่านตำบลเวียงนะครับนั้นตำบลเวียงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสังคมเมืองนะครับแต่ก็จะมีชุมชนนะครับที่อยู่ในตำบลเนี่ยจำนวนหลายชุมชนด้วยกันนะครับที่อยากจะพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอยากจะพัฒนาในเรื่องของสินค้านะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นประมงพื้นบ้านนะครับที่อยู่บริเวณริมกวานพะเยาเนี่ยตรงนี้เขาก็อยากจะมีการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็การพัฒนาสินค้าจากตัวผลิตภัณฑ์ประมงที่เขาหามาได้จากกวานพะเยานะครับบางชุมชนเนี่ยเขามีจุดแข็งในเรื่องของการทำอาหารพื้นเมืองได้อร่อยนะครับเช่นทำแกงฮังเลนะครับตรงนี้เขาก็อยากจะเอาสิ่งที่เขาทำได้ดีแล้วเนี่ยมาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะครับหรือบางชุมชนเนี่ยก็จะมีลักษณะของการทำเป็นงานฝีมือนะครับเป็นงานหัตถกรรมทำกระเป๋าปักนะครับทำเรื่องของผ้าทอหรือว่าการถักโครเชต์ต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็อยากจะได้รับการออกแบบดีไซน์นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้สามารถดึงดูดใจผู้บริโภคแล้วก็หรือดึงดูดใจลูกค้านะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเขาได้มากขึ้นครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่ผมกลับมาอยู่บ้าน หลังจากเรียนจบปริญญาตรี จบปุ๊บ โควิดก็มาปั๊บ โชคดีที่มีโครงการ U2T ทำให้ผมไม่ต้องตกงาน และที่ดีที่สุดคือ ผมได้กลับมาทำงานที่บ้านเกิด ใช่แล้วครับ บ้านผมอยู่ที่กวานพะเยา ทะเลสาบขนาดใหญ่ ที่ไม่ได้มีแต่ความสวยงามเท่านั้น แต่เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตของคนพะเยา รวมถึงครอบครัวผมด้วย ผมจะมาวัดศรีโคมคำเพื่อกราบขอพรพระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวพะเยา ถือเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในล้านนา ทุกครั้งที่ผมกลับมาบ้าน พ่อจะออกเรือไปหาปลานิลมาทำกับข้าวให้กิน พ่อบอกว่าผมชอบกินปลานิลตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ก็เลยตั้งชื่อผมว่าปลานิล ดีนะครับ ที่ตอนท้องแม่ไม่ได้อยากกินปลาชะโด ไม่งั้นผมคงได้ชื่อชะโดแน่ๆ
กว๊านพะเยาเหมือนมีมนต์สะกด ไผมาแล้วก็อยากจะปิ๊กมาแหม
ขนาดนั้นเลยครับป่อ
คิงบ่ใจนักท่องเที่ยว คิงจะไปฮู้อะหยัง ที่ไหนไปแล้วสบายหูสบายตาก็อยากจะปิ๊กมาแหมก็บะ
อันวันนี้ผมจะลองเป็นนักท่องเที่ยวพอ อยากจะหู้เหมือนกันในวันที่เขาว่า กวานพะเยามีมนต์สะกดอะไรอย่าง จะได้มาเสียชาติเกิดเป็นลูกหลานคนกวานพะเยา แม่งกับปอ เอาปอ ไปไหนเนี่ย
คิงบ่หิวกะ หรือคิงบ่กิน
หิวกะ ผมคิดถึงหับปากกวานพะเยามาเมินแล้ว
เอามือเข้าไหนเข้าไหนนั่นกำมดมาใจ เอามือเข้าตั้งไหน เอามือเข้าตั้งไหน
ถูกกะป่ะ
แบ่งแหเป็นสามส่วน
มา
ว่าไม่ใช่ว่าไอ้นี่เฮ้ย ขึ้นซอกขึ้นซอก โอ้นั่นใหญ่ไปใหญ่ไปเอาน้อยๆ โอ้ยคิงจะทำได้ก็บะแห่หวานกันหมดละ
เก่าลงเลย
1 2 3เอาบ้านี่กา กวาดต่อ
เอ้ย ได้กะแห่กันแหน่ก้านี่
ก้อยๆสาวก้อยๆสาว โหยังโหยังอันนั้นยัง
สาลายตั้งแต่เลยป่ะ
เออ ก้อยดึงก้อยดึงดึงก้อยๆ
ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงไม่มีปลามาติดแหสักที
ปลา
แต่ยังไงผมก็จะรอจนกว่าจะได้ปลา
เอาต่อเอาต่อ
ถือว่าได้ชมบรรยากาศ และให้พ่อได้มีเวลาคุยระหว่างรอปลาของผมไปในตัว
นินได้กี่ตัวล่ะ
อักตั๋วครับหน้า
เออนี่ก็ตอดแหมเป็นนี่คน มาจากกรุงเทพ
แบ่งพี่ๆไปสักตัวไหมน้องเนี่ยมีตั้งหลายตัวเลยมาเลือกเอาสิ
โอ้เก่งจังเลยนะครับเนี่ย
อืม
ได้แต่ตัวโตๆทั้งนั้นเลย
ใช่สิเป็นครั้งแรกของพี่เลยนะเนี่ยประทับใจมากเลยเหมือนที่เขาว่าฟังเขาเล่าไม่เท่ามาสัมผัสเองมันคือเรื่องจริงนะเนี่ยว้าว
อ๋อแล้วก็น้าแป้งครับช่วงบ่ายนี่ผมขอจองคิวน้าแป้งเนี่ยว่าจะฮื้อปลาทัวกว้านพะเยาให้กำอยากจะหู้เหมือนกันว่ากว้านพะเยามันมีมนต์สะกดอะไรอย่าง
มันต้องมีถ้าคนมัน ลงมาเตี่ยเนี่ยเป็นบ้านนี่มันจะอายุยืนเป็นหมื่นปีวุ้นเนอะ
อืมครับอันเดี๋ยวเราป้ากันติดตามเฮือเนาะ
ครับเดี๋ยวเขาไปหาตาเฮียเดี๋ยวน่าจะรอ
ครับ สงสัยเตียงนี่จะได้กินข้าวไข่เจียวเห็นละก้า ป่าแดดเดียวก่อนเลยอะผมอะ
ไปปัดเลยลูก
ป่า กับข้าวฝีมือป่อนี่ล้ำบ่เคยเปลี่ยน ต้มป่ากับอาหารข้าวนี่เขาว่าเลยป่อ
จะกินปลากว้านพะเยา ฮือล้ำนะต้องหู้วิธี เอาน้ำใส่ กะละมังมาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปหาบักกูดที่บ้านเฮามีอยู่เนี่ยเอาบีบเข้าใส่ฮั่น แล้วก็เอาป่าเข้าลง วิธีล้างง่ายๆเอาตังเหงือกมันออกก่อนหูจักเหงือกก็ลูก เหงือกมันหูจักก่อน
ครับ
เหงือกมันจะมีสองข้าง พอล้างเสร็จเขาก็เอาแจ่ไว้สักจำหนึ่งแจ่น้ำบักกูดนะลูก แล้วมันจะบะขาว ป่ากว้านจะบ่มีขาวล้ำล้ำก็
ครับผม
ล้ำก็
เอาไว้ผมเอาไปย่างให้เปื่อนผมกิน อยากจะให้ของหู้มันกับมันมะขาว
อันนี้ก็ล้ำอันนี้ก็ล้ำต้มป่าหม้อ จะไปตักนักก็ได้ปอไม่ได้กินกะ <laughs> มดเลยกะ
ปลาเลออย่างงอม บรรยากาศดีเหมือนเดิมเลยเนาะครับน้า
บรรยากาศดีแต่น้ำมันบ่ค่อยใสมันก่อนนั้นน้ำมันใสจัดเดี้ย ป่านี่เห็นแต่ตัวป่านี่แหละมันมีสาลายตัวสาลายมันกองอันเนี่ยกองน้ำคือมันใส เนี่ยมาอยากให้ลูกหลานมาหันวันมาก่อนแล้วมันเดียวนี่มาถึง มาใครได้หันละ
ครับแล้วน้ำมันจะกลับมาใส่มันก็ครับน้า
ต้องใจเวลาหน่อยเนาะต้องช่วยกันให้ลูกหลานมาช่วยกันหลายๆเราเก็บผักตบชวาอย่างขึ้นไปแล้วอันที่ขยะอย่างมันเนี่ยเก็บขึ้นไปได้น้ำก็ยังมันก็ได้ใส่มา เอาให้ได้กินน้ำดีๆอย่างเก่า
ครับผม เราจะมาช่วยกันครับน้า
ครับ
มันไม่น่าจะใช่ขยะที่ใครเอามาทิ้งไว้ ข้อความในกระดาษเหมือนจะไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ แต่ผมเดาว่าเจ้าของขวดน่าจะยังมีความรู้สึกเสียดายหลงเหลืออยู่ ไม่งั้นป่านนี้มันคงถูกทำลายและทิ้งลงในถังขยะที่ไหนสักแห่ง
เนี่ยคือก่อนมีถุงดอกบัวแดงไงนั่นน่ะมันเดี๋ยวนี้น้ำมันขึ้นมันก็เลยไปหันมันน่ะ เราอยากจะให้มันมีนักเราคือนักท่องเที่ยวมาแอวตัวเนาะ บางครั้งเนี่ยเขาก็นู่นนะเขาอยากบางครั้งมันกว้างนะเขาต้องช่วยกันไม่ปลูก ช่วยกันปลูกตัวหน้ากับปลูกได้จะนักละที่ผมนึกมันนักท่องเที่ยวมาแอวนะ ไล่ผมยางหนึ่งที่ว่ามันหายไป
คืออย่างครับน้า
กับป่าห้องเพลงนะกะมันหายแม้มันหายไปหน่อย
ป่าเนี่ยห้องเพลง
เนี่ยป่ามันคือมันผสมพันธุ์กัน มันผสมพันธุ์กันแล้วก็มันเลยห้องปตัวปูตัวแม่มาหากันโตตัดโตตัดโตตัดโตอัดเนี่ยเขาอยากจะหันมันหน้าเห็น เพราะเขาอยากจะคือว่าหน้ามันดีไหมเนาะ
ครับได้ครับน้าถ้าเขาช่วยกันเนาะรักษาน้ำดูแลพันธุ์ป่าให้มันกลับมาวางไข่ ผมก็หวังว่าสักวันนะมันคงจะกลับมาห้องเพลงเขาอะ ครับ มันก็เหมือนกับตีปอว่า ความสวยงามของกวานพะเยา บ่เคยซ้ำกันเลยสักวัน ผมพอจะได้มันก็นึงบะกาย
กว้านพะเยาดูแลหมู่เฮามายาวนาน ถ้าป่อตอบแทนกว้านพะเยาได้ จะฮื้อป่อเนี่ยหยังป่อก็จะเนี่ย
เราจะช่วยกันครับปอ นี่คือคำมั่นสัญญาที่ผมและพ่อมีให้กัน เราจะร่วมมือกับชาวบ้าน หาวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ที่นี่จะไม่มีอดีตอีกต่อไป น้ำจะต้องกลับมาใสเหมือนก่อน ปลาจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง ความงามคือสิ่งที่เรายังคงต้องรักษาไว้ให้คนรุ่นใหม่ดู แต่ความเป็นอยู่ก็คงต้องพัฒนาต่อไป กวานพะเยาวิวสวย 10 10 10เป็นการกินอาหารหลักร้อย ที่วิวหลักล้านจริงๆ พะเยาที่รัก และตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่ผมอยากทำ ถ้าโลกใบน้อยๆ ที่พะเยากลมจริง ผมหวังว่าจะได้เจอเจ้าของขวดใบนี้ และผมอยากคืนมันให้กับเขา ความงามคือสิ่งที่เรายังคงต้องรักษาไว้ให้คนรุ่นใหม่ดู แต่ความเป็นอยู่ก็ต้องพัฒนาต่อไป
ไม่ต้องคำใหญ่เมื่อกี้มันนานกว่าจะหมดปาก
เดี๋ยวกว่าจะหมดจนจะเคี้ยว
ปีบอกเอาถึงไส้เลย
จ้าป่าไปห่อกินแล้ว แก้เจ็บหลังเจ็บแอวจัดดีอ่ะโมเฮากินนอนเนอร์กินแล้วจะโจกดีแล้วมันแข็งแรง
ชื่อแก้วค่ะ หนูอยู่ฝ่ายอาร์ตค่ะ
หน้าที่ของฝ่ายอาร์ตคืออะไรจ๊ะ
แบกทุกอย่าง
Report ผมตอนแรกผมนึกว่ามันง่ายๆ <laughs> ตัดต่อหนัง take หนังอะไรมันง่ายๆ แต่พอมาทำจริงโอ้โหมันมีรายละเอียดเยอะพะเยาที่รัก U2T ฮะฝากด้วยครับผม